แกฉันโดนแท็กซี่ไล่ลงจากรถ ฉันเชื่อว่าหลายคนต้องเคยมีปัญหากับแท็กซี่ คือฉันเป็นคนที่ขึ้นแท็กซี่น้อยมากแล้วนะ หรือเป็นเพราะฉันขึ้นน้อยฉันเลยไม่มีประสบการณ์ ปกติฉันจะเรียกผ่านแอปใช่ปะแต่วันนั้นรีบมากก็คือโบกข้างถนนแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลย พอฉันกระโดดขึ้นรถมาปิดประตูพี่เขาก็เหยียบคันเร่งแบบ แบบพี่หยุดก่อนพี่หยุดก่อนคุยกันก่อนว่าจะไปไหน เอาคุณจะไปไหนอะก็พี่หยุดก่อนไงคุยกันก่อน เอาก็คุณจะไปไหนล่ะ เอาละมึง จุดนี้ฉันยังไม่เฉลียวใจเลย แกแล้วคือพี่เขาเหยียบเต็ม steam เลยนะแบบเฮ้ยคือฉันงงมากว่าพี่จะไปไหน คือพี่จะไปไหนคะ คือจอดคุยกันก่อนไม่ได้นะ แต่จอดรับฉันได้ จอดรับปุ๊บ ปกติอะฉันจะขับรถ แต่ฉันจะขึ้นแท็กซี่เวลาที่ฉันไม่ค่อยแน่ใจเส้นทางกับเวลาที่ฉันอยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่นขี้เกียจมานั่งดูทางแล้วขับเองเข้าใจปะแกนึกสภาพฉันไม่ชำนาญเส้นทาง แล้วพี่ขับเร็วมากคือฉันกลัวมันเลยไปไกลฉันก็รีบเลย ที่ไหนที่ไหน ฉันก็ซูมไปเจออะไรใกล้ๆพูดไปก่อน ถนนนี้ค่ะซอย24 พี่เขาก็เออ ก็แค่นั้นแหละ ก็แค่นั้นแหละ ฉันก็แบบเฮ้ยเจ๋งว่ะนี่มันระดับลอนดอนแท็กซี่เลยนะ แค่พูดชื่อถนนก็รู้เลยว่าไปไหน ฉันก็ยังไม่ได้ปิด GPS จ้ะเพราะมันใกล้จะถึงทางเร็วฉันก็ถามพี่เขาว่าพี่พี่พี่จะเลี้ยวไหนอะแล้วคุณจะให้เลี้ยวตรงไหนล่ะ ฉันก็เลยถามกลับไปว่าเออสรุปพี่อยากจะให้บอกทางหรือพี่จะไปเองคะ แกฉันน่ะแค่อยากจะถึงที่หมายแล้วก็อยากจะรู้ว่าพี่รู้ตัวใช่ไหมว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่แค่นั้นเองจะไปทางไหนแค่นั้นเอง พี่เขาก็แบบเอาก็คุณจะไป24ไม่ใช่เหรอ ฉันก็แบบเออใช่ใช่แกบรรยากาศเริ่มไม่ดีว่ะ สัญชาตญาณฉันเตือนแล้วชิบหายแล้วคนนี้ไม่สื่อสารระหว่างทางสื่อสารปลายทางอย่างเดียว ฉันก็ไงรีบซูม map เลยแกต้องเอาให้เป๊ะเพราะเมื่อกี้ซูมกว้างๆ แก ความซวยคือ พอซูมเข้าไปอ่ะ มันเป็นซอย 71 ว่ะ แล้วคือฉันก็แบบอ้าวเมื่อกี้มันเห็น 24 เป็นไปได้ยังไงมันต้องไม่ใช่สิอะไรอย่างเงี้ยคือฉันน่ะตกใจมากเว้ยแต่ฉันน่ะก็บอกพี่เขาไปก่อนว่าเออขอโทษทีนะคะเปลี่ยนเป็นซอย 71 ซึ่งการเปลี่ยนของฉันมันไม่ได้มีผลอะไรเลยเพราะเขายังไม่ได้เลี้ยวแรกแกเข้าใจปะเขายังตรงอยู่ ก็ฉันบอกให้แกจอดแกไม่จอดไงแกจะเร่งอยู่นั่นแหละบอกจอดคุยกันก่อน เขาก็เอาเลยอ้าวไหนบอก24 ฉันก็แบบขอโทษทีค่ะเปลี่ยนเป็น 71 แล้วนะคะ ก็เมื่อกี้คุณบอก24มึงก็กูเปลี่ยนเป็น 71 แล้วไงโอ้ยแกแต่มันก็ไม่ควรจะห่างกันขนาดนั้นเพราะฉันอะดูว่ามันใกล้ ทีนี้ฉันก็เลยเข้าไปดูละเอียดเลย แก 71 กับ 24 มันอยู่ตรงข้ามกัน มันคือซอยแบบเลขคู่เลขคี่เลขมันไม่จำเป็นต้องใกล้กันแล้วมันอยู่ใกล้กันได้ ฉันก็อะ เฮ้ย เอาพี่คะแบบมันอยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ โอ้ยมันอยู่กันคนละโยชน์เลย ตอนนี้ฉันเริ่มกลัวแล้ว ขอถอนลอนดอนแท็กซี่กลับมาก่อน สรุปพี่เขารู้หรือเขาไม่รู้วะ อย่างที่บอกไปอะฉันไม่รู้ทางนะ แต่ฉันต้องการจะมั่นใจว่าคนที่นำทางฉันน่ะรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่แค่นั้นเองเว้ย แต่ฉันน่ะไปถามเขาตรงๆไม่ได้ว่าพี่รู้ตัวใช่ไหมคะว่าพี่ทำอะไรอยู่ ฉันก็ต้องถามเป็นคำถามว่าจะไปเส้นไหน แกซึ่งพี่เขาอะไม่จบเว้ย ใจเขายังผูกพันอยู่กับ 24 เขาก็แบบมันคนละโยชน์เลย เมื่อกี้คุณบอก 24 แกตอนเนี้ยความกังวลของฉันพุ่งพรวดแล้วนะว่าตกลงพี่เขารู้จัก 71 ไหม ฉันก็กลัวไม่ถึงอะแก แล้วฉันก็รีบด้วยฉันก็ถามจิกใหญ่เลยว่าพี่รู้ใช่ไหมคะว่า 71 อยู่ไหนพี่รู้ใช่ไหม รู้แต่เมื่อกี้คุณบอกจะไป 24 ก็ใช่ไงคะแต่เปลี่ยนเป็น 71 แล้วไงคะ มันอยู่ใกล้ๆกันค่ะ มันอยู่ตรงข้ามกัน ไม่ มันอยู่คนละโยชน์เลย แก เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว แกในขณะที่ฉันน่ะดันทุลังจะคุยต่อเว้ย ฉันว่าอันเนี้ยพี่แท็กซี่รู้ตัวเร็วกว่าฉันอีกว่าพวกเราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว พี่แท็กซี่ก็เลยแบบ โอ๊ยผู้โดยสารแบบเนี้ยผมไม่เอาอ่ะ ผมไม่รับอ่ะ มันก็แบบโอเคค่ะ จอดเลยค่ะ จ่ายเงินผมมาด้วย โอ๊ยแกเอาจริงนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนอะฉันน่ะไม่ยอมง่ายๆหรอก แต่ตอนเนี้ยเวลาของฉันมีค่า อารมณ์ของฉันมีค่า คนที่ฉันรักมีค่า ตัวของฉันมีค่า เงินแค่เนี้ยนะ ฉันหาใหม่ได้ เอาจริงเงินมันนิดเดียวนะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเงิน เราเสียเวลามากจากการที่คุณไม่สื่อสารกับเราอะแกฉันนิ่งมากนะเว้ยทั้งที่ในใจอะสั่นแล้วนะ สั่นโกรธ โกรธมากเลยอะแต่ฉันก็ยังคุมเสียงอยู่นะ ฉันก็บอกว่าพี่จอดเลยค่ะ ขอเลขบัญชีด้วย ไม่ต้องจอดก็ให้เลขบัญชีได้ คือแบบ คือถ้าแค่อยากจะเห็นต่างอะพี่ไปทะเลาะกับเมียไหมอะพี่จะมาอะไรกับหนูอะ สรุปไม่จอดอะฉันก็รีบเลยไปไหนไม่รู้เนี่ย พี่บอกมาเลยค่ะ20135โอเค ราคาตามมิเตอร์นะคะโอนราคาพี่ได้ไหมคะ สงสัยมันเช็คไม่ได้ จอดรถอะทีนี้จอด แต่ไม่ได้พูด ไม่กล้า ซึ่งเอาจริงฉันอยากจะมาขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวเองจริงๆ ที่แบบใจเย็นถึงขนาดนี้นะ แล้วก็ปิดประตูด้วยความนุ่มนวลด้วยไม่กระแทกกระทันใดๆ ลงมาข้างถนนแบบงงๆ ฉันก็โบกคันต่อไปทีนี้รู้แล้ว เปิดมาไม่ปิดประตูนะ พี่มี GPS ป่ะ พี่มีมือถือป่ะ Google Map ได้ใช่ไหมพี่ ได้ได้น้อง ขึ้นมาปุ๊บพี่อย่าเพิ่งไป พี่คุยกันก่อน แกพี่คนนี้เขาจอดรถคุยกับฉัน <laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ขึ้นแต่คันที่มี GPS เถอะค่ะ